สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 16 กันยายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 15 ก่อนนะคะพี่น้องนี่วีมาหรือเปล่านะคะ วันที่ 15 นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า 9 และ 8 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะ รอบเช้าบนมา 086 ล่าง 78 นะคะ เข้าคู่ 86 แล้วก็ 7887 นะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น 5 และ 6 และ 5 บนมา 692 ล่าง 62 นะคะ 6 มาแต่มาหลักร้อยนะคะ แล้วก็เข้าคู่ล่างอีกหนึ่งคู่นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะ ต่อวันที่ 16 ค่ะ วันที่ 16 นะคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ เด่นเช้านะคะพี่น้องคะ8และ 7 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้อง8นะคะ 84 83 80 81 87 89 นะคะพี่น้องคะลืมเลื่อนนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ 7 นะคะพี่น้อง 74 76 73 70 71 79 ค่ะ ต่อรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะรอบบ่ายเด่นอยู่ที่ 4 และ 3 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ4นะคะ 48 47 49 41 42 46 ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ 3 นะคะ 34 36 37 32 39 นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งรูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้ 8 7 4 3 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะ สำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่ไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็จับใหม่ได้เลยนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักเด้อค่ะ ดวงคนเราไม่เหมือนกันนะคะ บางทีดวงบอกอีกคนนึง แต่ว่าคนอีกคนนึงไม่ได้ซื้อก็เป็นไปได้นะคะพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับดวงนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะครับพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ